สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับน้องคำนวณและน้องหอมนวลนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตที่น้องคำนวณนะคะ ไปเย็บเสื้อผ้านะคะ คือ ตอนนี้นะคะ นี่ได้เย็บผ้าถุงแล้วนะคะ ครูเขาให้เย็บผ้าถุงเหรอ
อืมเอาที่บ้านไป
เอาที่ว่าแต่ไม่ใช่ครูเขาให้เอาผ้าถุงไปเย็บเย็บโรแบบนี้เหรออ๋อครูเขานะคะให้ให้น้องคำนวณนะคะ เอาผ้าถุงนะคะ ไปเย็บโรนะคะ นี่นะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ขึ้นมาขั้นตอนหนึ่งแล้วนะคะ ไปเย็บผ้าถุงแล้วนะคะ แล้วก็ที่ว่าน้องหอมนวลนะคะ ก็ทำอะไรใหม่นะ
ผักตัวบ้าน
อะไรนะพูดดังๆเลย
ผักตัวบ้าน
ประตูบ้านนะคะทำประตูบ้านใหม่นะคะ โอเคค่ะ ก็จะนี่นะคะจะพาพี่ เอฟ ซี นะคะ ไปดูน้องหอมนวลนะคะ เย็บผ้าถุงกันนะคะ แล้วก็จะพาไปดูทำประตูบ้านใหม่นะคะ โอเคจ้าไปกันเลยค่ะ ตัดผมสั้นให้น้องหอมนวลนะคะ แล้วก็ตัดอะไรนะน้องหอมนวล
หน้าม้า
หน้าม้านะคะ <laughs> ดูสวยขึ้นหรือว่าน่ารักขึ้นไหมคะพี่พี เอฟ ซี คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ตอนนี้ตอนพักเที่ยงเนาะกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปเล่นต่ออีกนะคะ นี่เสื้อผ้าที่ซื้อวันนั้นนะคะ โอ้วันนี้แต่งตัวสวยจังเลยอะน้องหอมนวลน้องหอมนวลทำไมวันนี้แต่งตัวสวยจังเลยอะ
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> มีผู้หวังมาแอบมองหรือเปล่าอะตอนเย็บเสื้อผ้า
ไม่มี
ไม่มี <laughs> ไม่มีนะคะ กี่วันแล้วเนาะเรามาเย็บเสื้อผ้าเนี้ยน้องหอมนวล
สามสี่วัน
สามสี่วันแล้วเนาะน้องหนูก็จะเริ่มเย็บผ้าถุง <laughs> ว้าวสีสวยมาก เหมาะกับน้องหอมนวลเลย <laughs> ให้กันได้ไหนนะคะก็จะเขาจะให้ทำอะไรเนาะ
ขีด
ขีดอ๋อขีดก่อนนะคะอุ้ยน้องหอมนวลเริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้วฮะ
ขีดใหม่ไหมนะ ขีดใหม่
เออแล้ว
อืมอืมเย็บทั้งปีเลย
อืมยิบตั้งปินอ่ะอ๋อแต่คิดเรียนต่างกันเหรอเท่าไหร่อ่ะหนึ่งเหรอให้วัดหนึ่งเหรออ๋อเออตกกันเนี่ย
ตกละ
เอ้ยให้มันหมดจ้าละเอ้ยให้มัน
มาที่ยาน
ไหน
ดู
อ๋อนี่เขาให้วัดแบบนี้ก่อนนะคะ
แค่นี้
อืมหนูจะให้จีล่ะ
เจ้าเฮ็ดเจ้าคิดที่นี่
คิดดีไหนอ๋อคิดแล้ว
ที่ยานก็เออ
อืม อ๋อเออเออใจ อ๋อหนึ่งเซียนใช่ไหม นี่เริ่มพัฒนาขึ้นมาเทละนิดเทละนิดแล้วนะคะ อีกหน่อยก็เย็บเซอร์ออกมาแล้ว <laughs> มาไม่แค่ไม่กี่วันเองนะคะเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเยอะเลย
คือเขียนเสร็จแล้วนะ
ให้เรียงเพลงอ่ะ
อ๋อ
ให้มันตรงๆเลย อืม นี่ไง
การไปอีกแก อ้าว
เลี้ยง อืมใจนี่ นะคะ ก็ปัก แขมอีกแล้วเนาะ เพราะว่าจะให้มันตรงๆนะคะ โอ้โหเกยมือมาเนี่ยโม เริ่มเป็นแล้ว โอ้ เกยเนี่ยนะ อุ้ยเริ่มเก่งแล้วอู้ ตอนแรกที่หมัดแคมเนี่ยยังไม่เป็นนะคะ แต่วันนี้เป็นแล้ว <laughs> นี่เริ่มแล้วนะคะ เริ่มเย็บผ้าถุงแล้ว ทำให้ตรงนี่นะคะ ครูก็จะให้แก้อีกนะคะ ต้องให้ตรงๆนะคะ ต้องเย็บตรงๆเนอะ นี่ <laughs> อ๋อ ต้องเอาแขนออกแบบนี้เลย
อุ้ย
เออ
ลืม
ยัง ลืมขืน <laughs> ลืมขืนนะคะ ลืมถอยหลังนะคะ ลืมขืนก็คือลืมถอยหลังไม่ใช่ลืมถอยขืน <laughs> อ๋อแล้วปั่นปอกมือคืนนี้ อ๋อยกขาตังคืนนะ อ๋อ อ๋อ ต้องกลับมาแบบนี้อีก โอเค เอากลับมาแบบนี้อีก นี่นะคะ เวลาเย็บผ้านะคะ ต้องมีจักรเย็บผ้าแบบนี้อันนึงนะคะ แล้วก็จะมีถ้าเย็บเสร็จนะคะ ก็จะมีจักรเขาต้องใช้จักรเนาะไม่ใช่จะมีจักรต้องใช้จักรนี้นะคะจักรเย็บผ้านี้ คันหนึ่งนะคะจักรประจำโตนะคะ จักรเย็บนะคะทำไมต้องใช้จักรใช้อ่าใช้เย็บเอาแบบนี้นะคะ ไม่ใช้ไฟฟ้านะคะ เพราะว่า ถ้ามาเรียนที่ครูนะคะ ต้องใช้จักรแบบนี้ทุกอันเลยนะคะ จักรประประจำตัวนะคะ ต้องมีแบบนี้ทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้น้องคำนวณก็ใช้ของครูไปก่อนนะคะ ต้องตัดให้มันตรงๆอีกนะคะ เย็บเสร็จแล้วก็นะคะ แคปัสเดี๋ยวเด้ มัวกับแคปัสเดี๋ยวเด้
เนาะ
นะคะ เย็บเสร็จแล้วนะคะ เราเย็บจากที่ อ่าให้ให้เขาเรียกว่าอะไรพูดไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เขาเรียกว่าเย็บเสร็จเนาะ จากที่เย็บนะคะ แล้วก็นี่นะคะ จากแซกนะคะ อย่าแม่งแหง เออ <laughs> นี่นะคะ จากเขาเรียกว่าจากซีแซกจากแซกนะคะ ออกมาแบบนี้นะคะ ถ้าทำเสื้อออกมาหนึ่งโตนะคะ เย็บเสื้อออกมาหนึ่งตัวแล้วก็ผ้าถุงแบบนี้นะคะ ต้องใช้จักรเย็บแล้วก็จักร แซกนะคะ แล้วก็จะมีจักรซักอีกแบบนี้นะคะ ต้องใช้สามโตเลยนะคะ ที่เชียงตุงนะคะ เขาจะไม่ใช้จักรไฟฟ้านะคะ ถ้าเวลาเย็บแล้วก็เวลาแจ็คแบบนี้นะคะ ก็จะใช้จักรแบบเย็บเอาแบบนี้นะคะ ต้องมีสามเครื่องนะคะ ถึงจะเย็บเสื้อออกมาหนึ่งตัวนะคะ ไล่นะคะ อืม อืมเสร็จแล้ว ตัดเลย โอเคจ้า ลอกออกมาได้แล้ว นี่นะคะ เสร็จแล้วผ้าถุงนะคะ เย็บผ้าถุงก่อน ดอกตั้งดีล่ะ อืม ดอกตั้งดีอะ แล้วใส่ให้ พี เอฟ ซี ดูหน่อยว่าใส่ได้ไหม <laughs> แล้วไปตั้งหัวตั้งหาง อ๋อ ผมจอมไหมผมจอมกะ ใส่ได้ละ นี่นะคะ เย็บเองใส่เองนักเลงพอใช่ไหม <laughs> น้องคนมันไม่ร้อนหรอ ทำไมไม่ถอดเสื้อเลย ไม่ร้อนนะคะ ว้าว สวยเลย ไปยืนไกลๆหน่อย โอ้ย โอ้ย สวยจ้า ครูเขานะคะ ก็ให้เย็บผ้าถุงก่อนนะคะ เย็บให้มันตรงๆก่อนนะคะ ค่อย ให้สอนออกแบบเสื้อแล้วก็ เย็บ เย็บเสื้อแบบนี้นะคะ ก็ตอนนี้น้องหนูก็กลับบ้านก่อนนะคะ ก็ให้น้องหอมนวลนะคะ เย็บเสื้อผ้าอยู่ที่ร้านนะคะ ร้านครูเขานะคะ ก็ เวลาเย็บเสื้อนะคะ ก็เหมือนน้องคำนวณบอกนะคะ ก็ต้องใช้จักรสามอันนะคะ ถึงจะออกเสื้อมาหนึ่งตัวนะคะ ก็จะมีจักรเย็บนะคะ จักรเย็บ ส่วนโตนะคะ แล้วก็จักรแซกเหมือนที่ น้องคำนวณเมื่อตะกี้นั่นนะคะ แล้วก็ เวลาจักสักจักสักนี่คือลวดลายออกมาให้สวยๆนะคะ ก็จะใช้แบบจักรเหล่านั้นสามตัวนะคะ <laughs> ถึงจะออกเสื้อมาหนึ่งตัวแล้วก็ผ้าถุงแบบนี้นะคะ ถ้าน้องคำนวณนะคะ กลับมาบ้านแล้วนะคะ ก็จะพาน้องคำนวณนะคะ ไปอัปเดต ประตูบ้านนะคะ ที่ทำใหม่นะคะ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะ ว่าคลาสสิกแค่ไหนนะคะ ก็รอน้องคำนวณกลับมาตอนเย็นก่อนนะคะ ประตูบ้านใหม่ของน้องคำนวณคลาสสิกมากเลยค่ะ น้องคำนวณชอบไหม นี่นะคะ พี่ชายนะคะ พี่ชายน้องคำนวณนะคะ มาทำให้นะคะ สวยมากเลยคลาสสิกมาก ดูสิสวยไหมอันนี้ประตูอันเก่าออกไปแล้วนะคะ แต่ประตูใหม่แล้วก็ลองปิดเปิดหับดูสิ ลองปิดเปิดลองปิด <laughs> ว้าว จังเป้ ยกอะไรยกขึ้นมา <laughs> ประตูบ้านใหม่ค่ะ นี่สวยงามนะคะ หารู้ที่ไหนไม่มีแล้ว นี่นะคะคลาสสิกมากโรมากก็คลาสสิกมากเลยค่ะ ชอบๆนะคะ แบบ แบบโบราณอยู่เลยเนาะสวยๆนะคะ <laughs> ดีใจกับน้องหอมนวลด้วยนะคะ ที่ได้ประตูบ้านใหม่แล้วนะคะ พี่ชายนะคะมาทำให้น้องหอมนวลที่คลาสสิกสวยงามนะคะ น้องหนูก็ชอบมากเลยนะคะ น้องหอมนวลดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ค่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาอัปเดตนะคะทำประตูบ้านใหม่นะคะ แล้วก็ เย็บซิ่นสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาอัปเดตประตูบ้านน้องหอมนวลนะคะ ประตูบ้านใหม่นะคะ สวยคลาสสิกมากเลยนะคะ <laughs> ตอนที่เอาประตูบ้านแล้วที่รื้อออกไปเนาะตอนนี้เนาะมันพังนะคะ ก็เลยเอาออกไปนะคะ ประตูบ้านที่พี่ใหม่ทำไว้ตั้งแต่พี่ใหม่ย้ายไปอยู่ในเมืองนะคะ คือทนนานมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าประตูบ้านทำใหม่เนี่ยไม่รู้ว่าจะทนได้นานกี่ปีนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด
Subscribe
<laughs> ให้น้องหนูเชียงตุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีบ๊ายบาย